สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูใหม่วรพรทวีกูลค่ะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยที่สองนะคะ เรื่องกฎหมายและการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยว่าในบทเรียนหรือหน่วยนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ ในหน่วยนี้นะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองสิทธิของบุคคลนะคะ นักเรียนจุดประสงค์ของการเรียนหน่วยนี้ก็คือเพื่อที่เราจะได้เข้าใจและก็สามารถอธิบายนะคะ และปฏิบัติตามเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองสิทธิของบุคคลได้นั่นเองนะคะ ในสังคมของเราในสังคมประชาธิปไตยของเราเนี่ยเราให้สิทธิและเสรีภาพใช่ไหมคะ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยเราได้รับสิทธิและเสรีภาพ แต่หากทุกคนเนี่ยนำสิทธิและเสรีภาพของตัวเองมาใช้ แล้วไปละเมิดผู้อื่นเนี่ยมันก็จะเกิดความไม่สงบใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นเราจึงต้องมีการตรากฎหมายออกมาควบคุมสิทธิและเสรีภาพนั่นเองค่ะ นี่จึงเป็นที่มาของกฎหมายคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนั่นนะคะนักเรียน อ่ะ ต่อไปเรามาดูก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องกฎหมายนะคะ มาเรามารู้จักคำนี้กันก่อน คำว่าสิทธิของบุคคลนะคะนักเรียน เราได้เรียนรู้และเราเคยได้ยินไปบ้างแล้วเรื่องสิทธิและเสรีภาพ เอาแล้วสิทธิของบุคคลคืออะไร ลองคิดดูสิคะ ให้เวลาคิด ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่ะ เฉลยแล้วนะคะนักเรียน สิทธิหรือสิทธินะคะ สองคำนี้อ่านไม่เหมือนกันแต่ความหมายเหมือนกันนะคะ สิทธิหรือสิทธิเนี่ยก็คืออำนาจอันชอบธรรมนะคะ อำนาจที่จะกระทำการใดๆได้อย่างอิสระ โดยการได้รับการรับรองจากกฎหมายนั่นเองค่ะ ในกฎหมายคุ้มครองสิทธิของบุคคลเนี่ยก็มีด้วยกันหลายฉบับนะคะ แต่ว่าในชั้นเรียนของเราเนี่ยครูจะยกตัวอย่างให้ดูแค่สี่กฎหมายนะคะ ซึ่งเป็นกฎหมายที่ใกล้ตัวเราและนักเรียนจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ค่ะ หนึ่งก็คือกฎหมายคุ้มครองเด็กนะคะ สองก็คือกฎหมายการศึกษา สามก็คือกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค และสี่ก็คือกฎหมายลิขสิทธิ์นั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูตัวอย่างหรือรายละเอียดของกฎหมายกันเลยนะคะนักเรียน อ่ะ มาที่กฎหมายแรกนะคะ ก็คือกฎหมายคุ้มครองเด็กนั่นเองค่ะ คำว่าเด็กนะคะนักเรียนตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเนี่ย ก็หมายถึงบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะคะ แต่ไม่รวมผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส อ่ะ คำนี้น่าสนใจมาก บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์เนี่ยถือว่าทุกคนเป็นเด็กหมดนะคะ แต่ว่ามีผู้ที่สามารถบรรลุนิติภาวะ บรรลุนิติภาวะก่อน สิบแปด ได้ นั่นก็คือผู้ที่ทำการสมรสนะคะอ่ะให้เดาว่าอายุเท่าไหร่ถึงสามารถสมรสแล้วถูกกฎหมายได้ สิบ ขวบไหม ไม่น่าจะใช่น้อยเกินไป สิบห้า ก็ยังไม่ใช่นะคะ อายุที่สามารถสมรสได้โดยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็คืออายุ สิบเจ็ด ปีนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถบรรลุนิติภาวะได้โดยก่อน สิบแปด โดยการแต่งงานนะคะ ในภายในอายุ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เนี่ย ก่อน ยี่สิบ สามารถสมรสได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แต่ว่าต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมก่อนนั่นเองค่ะ เรามาดูรายละเอียดต่อไปกันเลยนะคะ ในกฎหมายคุ้มครองเด็กเนี่ยนะคะ มีสาระสำคัญในกฎหมายนี้ก็คือมีหลักที่ปฏิบัติต่อเด็กเนี่ย เด็กต้องได้รับความคุ้มครองจากรัฐนะคะ โดยไม่เลือกปฏิบัติและคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญนั่นเองค่ะ หลักแล้วก็แนวคิดที่สำคัญเกี่ยวกับเด็กนะคะ นักเรียนมีทั้งหมด สาม หลักสำคัญด้วยกัน หลักข้อที่หนึ่งก็คือหลักการเพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็กและไม่เลือกปฏิบัตินะคะ ตามพระราชบัญญัติเนี่ยที่ว่าให้คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญนะคะ ไม่ให้เลือกไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมนะคะ นักเรียน ข้อสอง หลักการยอมรับนับถืออำนาจการปกครองของบิดามารดานะคะ เด็กเนี่ยเหมาะที่จะอยู่ร่วมกับบิดามารดาผู้ให้กำเนิดนะคะ ซึ่งทำให้ซึ่งไว้ซึ่งความเป็นสถาบันครอบครัวนั่นเองค่ะ แล้วก็หลักข้อที่สามนะคะ หลักการแทรกแซงอำนาจการปกครองของบิดามารดาโดยอำนาจรัฐนะคะ รัฐเนี่ยสามารถเข้าไปแทรกแซงอำนาจการปกครองจากบิดามารดาได้นะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็กค่ะ อันเนื่องมาจากการกระทำหรือผลบางประการที่กระทบต่อเด็กนะคะ รัฐก็สามารถเข้าไปแทรกแซงหรือเข้าไปช่วยเหลือได้ เช่นเด็กที่ถูกกระทำโดยไม่ชอบ เด็กที่ถูกทอดทิ้งอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นบทบาทที่พึงปฏิบัติต่อเด็กในกฎหมายเนี่ย ก็มีการบัญญัติไว้ว่า เอ่อ ผู้ปกครอง บทบาทหน้าที่ของผู้ปกครองที่ปฏิบัติต่อเด็กเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ บทบาทหน้าที่ของผู้ปกครองมีดังนี้ ข้อหนึ่ง ผู้ปกครองต้องให้การอุปการะเลี้ยงดู อบรมสั่งสอน และพัฒนาเด็กที่อยู่ในความปกครองดูแลของตน ตามความสามารถแก่ขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมแห่งท้องถิ่น ข้อสอง ผู้ปกครองต้องอุปการะเลี้ยงดู อบรมสั่งสอนและพัฒนา ต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานขั้นต่ำตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ข้อสาม ผู้ปกครองต้องคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่อยู่ในความปกครองดูแลของตน ไม่ให้ตกอยู่ในภาวะอันน่าจะเกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ ข้อสี่ ผู้ปกครองต้องไม่ทอดทิ้งเด็กไว้ในสถานรับเลี้ยงเด็กหรือสถานพยาบาล หรือไว้กับบุคคลที่รับจ้างเลี้ยงเด็ก หรือที่สาธารณะ หรือสถานที่ใดโดยเจตนาที่จะไม่รับเด็กกลับคืน ข้อห้า ผู้ปกครองต้องไม่ละทิ้งเด็กไว้ณสถานที่ใดๆ โดยไม่จัดให้มีการป้องกันและดูแลสวัสดิภาพหรือให้การเลี้ยงดูที่เหมาะสม ข้อหก ผู้ปกครองต้องไม่จงใจหรือละเลย ไม่ให้สิ่งที่จำเป็นแก่การดำรงชีวิต หรือสุขภาพอนามัย จนน่าจะเกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจของเด็ก ข้อเจ็ด ผู้ปกครองต้องไม่ปฏิบัติต่อเด็กในลักษณะที่เป็นการขัดขวางการเจริญเติบโต หรือพัฒนาการของเด็ก และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อแปด ผู้ปกครองต้องไม่ปฏิบัติต่อเด็กในลักษณะที่เป็นการเลี้ยงดูโดยมิชอบค่ะ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะคะ นักเรียน แปด ข้อ นักเรียนสามารถดูเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนของพวกเรานะคะ ต่อไปนะคะ ในกรณีที่ผู้ปกครองเนี่ยไม่สามารถที่จะ อุปการะเลี้ยงดูบุตร หรือ ไม่สามารถสั่งสอนหรือพัฒนาเด็กได้ด้วยไม่ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆนะคะ นักเรียน เจ้าพนักงานหรือรัฐเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดำเนินการให้การสงเคราะห์หรือคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กได้ตามบทบัญญัติของกฎหมายนะคะ เราก็มาดูประเภทของเด็กนะคะ ที่พึงได้รับการสงเคราะห์นะคะว่ามีอะไรบ้างจะมีทั้งหมดเด็กทั้งหมด กี่ประเภทเอ่ย แปด ประเภทด้วยกันนะคะ ที่ พึงได้รับการสงเคราะห์นะคะ หนึ่งก็คือเด็กเร่ร่อนหรือว่าเด็กกำพร้านะคะ สองก็คือเด็กที่ถูกทอดทิ้งหรือว่าพลัดหลงณที่ใดที่หนึ่ง สามก็คือเด็กที่ผู้ปกครองไม่สามารถอุปการะเลี้ยงดูได้ด้วยเหตุผลใดๆนะคะ สี่ก็คือเด็กที่ผู้ปกครองมีพฤติกรรมหรือประกอบอาชีพที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลกระทบต่อพัฒนาการทางด้านร่างกายและจิตใจของเด็กนะคะ ห้า เด็กที่ได้รับการเลี้ยงดูโดยไม่ชอบนะคะ ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำหรือแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบ หก เด็กพิการ เจ็ด เด็กที่ตกอยู่ในสภาพสภาพยากลำบาก แปด เด็กที่อยู่ในสภาพที่จำเป็นต้องได้รับการสงเคราะห์ตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะคะ นี่ก็เป็นเด็ก แปด ประเภทนะคะ ที่รัฐสามารถเข้าไปให้การสงเคราะห์ได้นะคะ แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งก็คือเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองนะคะ มีอยู่ กี่ประเภทเนี่ย อ่ะ สามประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่งก็คือเด็กที่ถูกทารุณ สอง เด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิด สาม เด็กที่อยู่ในสภาพที่จำต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพตามที่กำหนดในกฎกระทรวงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ นี่ก็คือเป็นประเภทของเด็กที่ได้รับความคุ้มครองแล้วก็ได้รับการสงเคราะห์ตามกฎหมายนะคะ อ่ะ นอกจากนี้นะคะในกฎหมายฉบับเนี่ยก็ยังมีการบัญญัติมาตรการส่งเสริมความประพฤติของนักเรียนและนักศึกษาไว้ด้วยว่า เออต้องทำอะไรนะคะ หรือว่ามีใครที่ต้องให้การดูแลนะคะอ่ะแต่ก่อนที่จะไปดูมาตรการนะคะ เราต้องมารู้จักสองคำนี้ก่อน ก็คือคำว่านักเรียนกับนักศึกษา สองคำนี้ต่างกันนะคะ นักเรียน นักเรียนนะคะก็หมายถึงเด็กซึ่งกำลังศึกษาอยู่ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ประถม มัธยมนะคะ หรือทั้งประเภทสามัญแล้วก็อาชีวะหรือว่าเทียบเท่านะคะ ส่วนนักศึกษาเนี่ยก็หมายถึงเด็กที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษานะคะ หรือเทียบเท่าในสถาบันศึกษาของรัฐหรือเอกชนก็คือพวกเด็กมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียน รู้จักสองคำนี้ต่อไปเรามาดูมาตรการว่าในกฎหมายฉบับนี้มีมาตรการอะไรสำหรับความประพฤติของเด็กในนักเรียนนะคะอ่ะก็จะแบ่งเป็นสองข้อย่อยๆด้วยกัน ข้อหนึ่งก็คือเป็นหน้าที่ของโรงเรียนนะคะ หรือสถานศึกษาเนี่ยที่ต้องจัดให้มีระบบงานกิจกรรมในการแนะแนวให้คำปรึกษาหรือฝึกอบรมแก่นักเรียนนักศึกษานะคะ ให้มีความประพฤติที่เหมาะสม มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสร้างความปลอดภัยแก่นักเรียนนักศึกษานะคะ ข้อสองเป็นหน้าที่ของนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่จะต้องปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียนหรือสถานศึกษา หากฝ่าฝืนพนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจ สามารถอบรมหรือว่าลงโทษตามระเบียบได้นั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูที่กฎหมายต่อมาเลยนะคะ นักเรียนก็คือกฎหมายการศึกษานั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องกฎหมายนี้นะคะ ครูมี บทประพันธ์ของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลมาให้นักเรียนดูนะคะ นั่นก็คืออันอำนาจใดๆในโลกนี้ ไม่เห็นมีเปรียบปานการศึกษา สร้างคนหาค่าไม่ได้ในโลกา ขึ้นจากผู้ที่หาค่าไม่มี จากบทกลอนนี้เห็นอะไรไหมเอ่ย นี่ก็เป็น จากบทกลอนนี้นะคะ ก็คือมันทำให้เราเห็นว่าการศึกษาน่ะเป็นยังไงคะ มีความสำคัญมากนะคะ อันอำนาจต่างๆใดๆเนี่ยก็คือไม่สามารถเปรียบ เทียบหรือเปรียบปานหรือไม่มีอำนาจใดเนี่ยเท่าการศึกษาเลยนะคะ ก็คือสามารถสร้างคนเนี่ยที่ไม่มีค่าเนี่ยขึ้นมาให้มีค่าได้นั่นเองนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าการศึกษาเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดนะคะ ในการพัฒนาคนในการพัฒนาตนเอง รวมไปถึงในการพัฒนาสังคมด้วยนะคะ ซึ่งการศึกษานี่แหละจะทำให้เราเป็นผู้ที่เป็นยังไงคะ มีความรู้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพ รวมถึงเป็นคนที่มีคุณธรรมด้วย ใดๆเหล่านี้ก็ล้วนมาจากการที่เราได้รับการศึกษานั่นเองนะคะ รวมถึงอาชีพที่นักเรียนจะต้องประกอบในอนาคต เราก็ต้องมีการเรียนรู้แล้วก็มีการศึกษาใช่ไหมคะ เพื่อที่เราจะได้ไปประกอบอาชีพในอนาคตได้นั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ กฎหมายการศึกษาในปัจจุบันนะคะ มีชื่อว่าพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สาม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นเองค่ะ โดยที่ในกฎหมายในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเนี่ยได้ให้นิยามของคำว่าการศึกษาว่าก็คือกระบวนการเรียนรู้นะคะ เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคมนั่นเองค่ะ ความมุ่งหวังนะคะของกฎหมายฉบับนี้นะคะก็คือ หนึ่ง ก็คือมุ่งหวัง ในการจัดการศึกษาเนี่ยต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยนะคะ ให้มนุษย์เนี่ยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิตนะคะ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ ข้อสอง กระบวนการเรียนรู้เนี่ยต้องมุ่งปลูกฝังจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ และข้อสาม การศึกษาเนี่ยต้องจัดการศึกษาโดยการยึดหลักการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชนนะคะ ในสังคมเนี่ยให้มีส่วนร่วม ให้สังคมเนี่ยมามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีการพัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ อ่ะ แล้วก็ข้อสี่ การจัดระบบโครงสร้างและกระบวนการจัดการศึกษาให้ยึดหลัก การมี เอกภาพนะคะด้านนโยบายและมีความหลากหลายในการปฏิบัติค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสิทธิและหน้าที่ทางการศึกษาค่ะในกฎหมายการศึกษาฉบับนี้นะคะก็ได้มีการบัญญัติหน้าที่ไว้นะคะก็คือรัฐเนี่ย หนึ่งเลยก็คือเป็นหน้าที่ของรัฐนะคะรัฐมีหน้าที่ที่จะจัดการศึกษาขั้นต่ำขั้นพื้นฐานนะคะไม่น้อยกว่า สิบสอง ปีนับยังไงก็คือนับตั้งแต่ระดับประถมแล้วก็มัธยมนะคะหรืออาชีวศึกษานะคะโดยให้บุคคลเนี่ยมีสิทธิ์และโอกาสเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายค่ะ ข้อสองนะคะรัฐต้องจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นพิเศษสำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคมการสื่อสารและการเรียนรู้ค่ะ ข้อสองนะคะนอกจากหน้าที่ของรัฐเนี่ยก็ยังมีหน้าที่ของบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะคะบิดามารดาหรือผู้ปกครองเนี่ยก็มีหน้าที่จัดให้บุตรนะคะหรือว่าบุคคลที่อยู่ในความดูแลเนี่ยได้รับการศึกษาตลอด สิบสอง ปีนะคะ อ่ะต่อไปเป็นสิทธิประโยชน์ทางการศึกษาที่บิดามารดาผู้ปกครองนะคะครอบครัวชุมชนองค์กรเอกชนหรือว่าสถาบันสังคมอื่นๆที่สนับสนุนหรือ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะคะมีอะไรบ้างก็คือการได้รับการสนับสนุนจากรัฐนะคะให้มีความรู้ความสามารถในการอบรมเลี้ยงดูและการให้การศึกษาแก่บุตรหรือบุคคลซึ่งอยู่ในความดูแลนะคะ ข้อสอง การได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐนะคะสำหรับการจัดการศึกษาของบุตรหรือบุคคลซึ่งอยู่ในความดูแลที่ครอบครัวจัดให้ตามที่กฎหมายกำหนดนะคะและข้อสามนะคะการได้รับการยดลดหย่อนหรือว่ายกเว้นภาษีสำหรับค่าใช้จ่ายการศึกษาตามที่กฎหมายกำหนดนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูที่ระบบการศึกษาของไทยนะคะตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเราจะแบ่งระบบการศึกษาเนี่ยออกเป็นสามรูปแบบด้วยกัน หนึ่งก็คือการศึกษาในระบบ สองก็คือการศึกษานอกระบบนะคะและสามก็คือการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ การศึกษาในระบบนะคะนักเรียนก็คือการศึกษาที่มีการกำหนดจุดมุ่งหมายนะคะวิธีการศึกษาหลักสูตรระยะเวลาของการศึกษา มีการวัดและการประเมินผลซึ่งเป็นเงื่อนไขของการสำเร็จการศึกษานะคะที่แน่นอนนะคะการศึกษาในระบบนี้ก็แบ่งออกเป็นส ระดับด้วยกันหนึ่งก็คือระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือระดับประถมมัธยมอาชีวะหรือเทียบเท่านะคะสองก็คือระดับอุดมศึกษานั่นเองค่ะหรือระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ข้อสองต่อไปนะคะก็เป็นการศึกษานอกระบบก็คือเป็นการศึกษาที่มีความยืดหยุ่นในการกำหนดจุดมุ่งหมายรูปแบบวิธีการศึกษาระยะเวลาของการศึกษา การวัดและการประเมินผลนะคะโดยเนื้อหาและหลักสูตรเนี่ยจะต้องมีความเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพปัญหาแล้วก็ความต้องการของบุคคลแต่ละกลุ่มนั่นเองค่ะเช่นอะไรบ้างก็คืออย่างเช่นกศนนะคะการศึกษาผู้ใหญ่หรือว่าการศึกษา ทางไกลผ่านดาวเทียมนั่นเองนะคะ รูปแบบที่สามนะคะก็คือการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะเป็นการศึกษาที่ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยตนเองตามความสนใจศักยภาพความพร้อมและโอกาสโดยศึกษาจากบุคคลประสบการณ์สภาพแวดล้อมสังคมสื่อหรือแหล่งเรียนรู้อื่นๆนะคะเช่นอะไรบ้างก็คือ เช่นกิจกรรมการเรียนรู้จากภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ มีอะไรอีก อ่ะ กิจกรรมที่ได้จากการอบรมวิชาชีพตามสถาบันแรงงานต่างๆนะคะการอบรมภาษาอังกฤษการอบรมคอมพิวเตอร์อย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่ถือว่าเป็นการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะการศึกษาตาม แหล่งเรียนรู้ต่างๆเช่นอะไรบ้างหอสมุดแห่งชาตินะคะที่ยกตัวอย่างหอศิลปวัฒนธรรมนะคะแห่งกรุงเทพมหานครอย่างนี้เป็นต้นนะคะพิพิธภัณฑ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่อันนี้รูปที่ดูนี่ก็คือมิวเซียมสยามนะคะ แล้วก็ท้องฟ้าจำลองนะคะนี่เป็นท้องฟ้าจำลองของกรุงเทพมหานครเนาะที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะเป็นแนวทางในการจัดการศึกษานะคะในการจัดการศึกษาเนี่ยจะต้องยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนเนี่ยมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้โดยถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุดเนี่ยค่ะนี่เป็นแนวทางในการจัดการศึกษาที่บัญญัติไว้ในกฎหมายนั่นเองนะคะนักเรียน อ่ะโอเคผ่านไปแล้วนะคะกับ สองกฎหมายคือกฎหมายเด็กและกฎหมายการศึกษาเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนแค่สองกฎหมายนี้ก่อนเนาะส่วนอีกสองกฎหมายเดี๋ยวเราจะเอาไว้เรียนต่อในคลิปหน้าแล้วก็เจอกันใหม่นะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ